เนี่ย
เรียนคือแก ก็ต้องล่างเด้อ
เอเล ชาแนล สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ แปด สิงหาคมนะคะ วันอาทิตย์ที่ แปด สิงหาคม วันนี้มีไลฟ์สดครั้งที่ สิบเจ็ด นะคะ เอบ่ได้ขึ้นร้องเพลงนะคะพี่น้อง รอบนี้บ่ได้ขึ้นร้องเพลง แต่ว่า สิแต่งเป็น หญิงในสมัยเก่าค่ะ หญิงแกร่งบางระจัน หญิงแกร่งบางระจันเนาะ อันนี้ ขึ้นไปเซอร์ไพรส์ตอนตอนตอนเพลงจบแล้วค่ะพี่น้อง สิขึ้นไปเซอร์ไพรส์ตอนเพลงจบ เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศ ของการทำงานในมือนี้เพิ่งเป็นแอดมินน้ำเนาะค่ะ ก็ ดูบรรยากาศและ มาดูว่าจะแต่งตัวออกมาในแนวไหนนะคะ เดี๋ยวแม่ปอเนรมิตให้นะจ๊ะ คอยดูกันเลยจ้า เอาพี่น้องตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของการทำงานนะคะอันนั่งอนุมัติค่ะพี่น้อง สองร้อยห้าสิบเก้าคำขอนะคะ ตอนนี้ยังโมงนี่ สิบหกนาฬิกาสิบสองนาทีน้องโกกีแต่งแต่งหน้าเสร็จพอดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เหลือน้องเคสกับน้ำตาล
แล้วน้องก็ กำลังตามมาติดๆค่ะ
น้ำตาลมาติดติดสามสาวใส่ชุดด้วยกันบ่มือนี่
หนูใส่ชุดนี้
อะไร อืมสวย
แล้วก็ แล้วแล้วก็ชุดพี่ที่เอามาให้ใช่ไหมคะ
สีเหลืองบ่
อันนี้ชุดลองคู่กับพี่เพล
มาเป็นครูเป็นครูเนี่ยนะมือนี่
แม่มันนี่ว่าเป็นคู่
เราลองครูทุกคนมานี่ตามบ่นี่
จ้า ร้องคู่ทีละคน
อืม อืม
ให้เห็นกันไปเลย
นี่
ให้เห็นกันไปเลย
วัดกันเลยสาวคนเหนียว แต่มื้อนี้น้องเคกับสิฟ้อนอยู่ดอกมันสิใส่มงกุฎเนาะ ใส่สุดเพชรมงกุฎว่าซั่นไอ้ตุ้ยก็ใส่สุดลิเก
อ๋อใช่ชุดเพศบอก
ไอ้ตุ้ยไอ้ตุ้ยก็ใส่สุดพระเอกอะ พุ่นล่ะ เอาหนู ไม่ต้องฟ้อนตะหนู บนแอดมินเลี้ยงกันนะครับพี่น้อง น้องเอ็ม อันนี้น้องอัน
น้องนุ่มครับผม
โอ้ยน้องนุ่ม น่ารักนะน้องนุ่มตัดทรงผมมาใหม่โอ้น้องนุ่ม
ปวดตายครับก็เด้อ
น้องตุ้ยใส่ชุดเพชรคอยชมกันน้องตุ้ยกับชิฟอนเอิงเอ้ยเอ้ยเอิงเอ้ยเอ้ย
น้องน้องปอไปใช้ชุดเพชรได้น้องปอเนี่ย
อุ้ยน้องปอดอายเรารอเนาะน้องปอดเนาะ
อันไหนก่อนอันไหนว่าอ้ายปอบหรือ
ไอ้
น้องปอ เขาเป็นน้องกันเบิร์ดนี่เนี่ยเขาเป็นน้องเบิร์ด
ไอ้ ไอ้ไอ้ปอของน้องเอ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตอนแต่งตัวเดี๋ยวจะแกล้งคืนเดี๋ยว
แม่แม่ ฟันดำมาซะพี่น้องตายแล้ว
เขาตัดชุด
อ่ะรอรอเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้องมันสิเป็นหัวฟูหัวสิมันคือเขาควายนี่บ่
มันจัดให้นางเอกใจเกินร้อยหน่อยไหมชื่อว่าแนน
โบราณสมัยโบราณอย่างที่จังซี่
แล้วเนื้อลูกพี่
ไปปล่อยกีตาร์แขวดำ
มันไม่น้ำลายไหล
<laughs> เดี๋ยวเราชมกันนะจ๊ะเดี๋ยวทำงานต่อกันค่ะพี่น้องนั่งอนุมัติต่อก่อนกำลังเล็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 งมาอีกแล้ว เสร็จแล้วครับพี่น้องพี่บีดทำผมให้เสร็จแล้วบัดนี้เหลือแต่งหน้าแม่ปอสิเนี่ยเรามีแต่เป็นอีหยังก็บ่รู้ว่าแต่แต่งอยู่นางหัวขวัญเจ้าของ
ทำฟันดำด้วยนะ
บางละจันบางละจันบางละจัน ว่าสัน นี่ไง อืม
จริงๆไม่กล้วยลอยพูดนะ ไปนั่ง
กล่องในกระลังตรงนั้นอยู่นะฉันเก็บเห็นมันอยู่ตัวที่แสดงธุรกิจเมืองนนท์ ใช้แล้วไม่รู้จะเก็บอะไร
ก็ม้วนผมไง
ทั้งหมดเลย
อ๋อ คือเหมือนเลย
สร้าง
แต่สร้างแล้วพอ
มันคืออาบเถอะเหรอ มันทำไมมันอาบจัง
ไม่ใส่หรอก
เออของอาเหรอ
พี่น้องคะตอนนี้เสร็จแล้วค่ะ <laughs> ว่าขวัญจะขวงกับเมื่อคืน กำลังจะไปใส่ชุดค่ะพี่น้อง ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนชุดนะคะ เออไปเปลี่ยนชุดค่ะ
เป็นของผู้ใด
พี่น้องเอ้ยจะมาเปลี่ยนชุดอันตอนนี้ห้องเอครับ
เอาสีนั่นมาเนี่ยมันขาวโพด
กลายเป็นห้อง costume นะคะ
สวัสดีค่ะ
มาดามจูน
สวัสดีค่ะ
พี่ยาว
มันขาวเกิน
เนาะทีมงานไม่มองแต่งหน้าพี่น้องไม่อยู่ในห้องเอ
คิดไป
มาสิงแต่เดียวที่ห้องน้องเอ ห้องเอสิเปิด
มื้อนี้มาดามจุนบ่ได้ขึ้นกับพี่เอได้มื้อนี้
จ้าไม่ได้คู่กันมานี่เขาแคล้วขาด
อืมแคล้วคลาดแต่อาทิตย์หน้านี้อาจจะบ่แคล้วคลาดนะคะ
ใช่แล้ว
เพราะอย่างไรสดหน้านี่อาจจะบ่แคล้วคลาด
จ้ารอบรอบต่อไปก็มีรุ่นตลอดแล้วครับพี่น้องไม่รู้ว่าจะแบบได้ขึ้นบ่
เอาก็เดินมาเลย
กะสิไปโพสน้ำหอนกินมาเลย
ยังนางทั้งที่นอนแล้วแบบลงบ่ได้
อืม
ว่าไปเอาน้ำหอนไปโพสน้ำหอนกิน
จ้า ไม่ยังอยู่
ตัวอันนี้คือพ่อท่าปากเลยเนี่ย
ห้องนี้เปิดให้บริการมือไร่สดนะจ๊ะ
เอามาคืนรอบแรกแล้วเด้เดี๋ยวก็ได้คืนแล้วเด้
ไปท่าปากเด้อมีกรอบ
พี่น้อง เปลี่ยนชุดกันจ้า
รอบแรกเด้อ
เอาเนี่ยไพ่กับ
แทนแทนแทน แต่งเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ฝีมือการแต่งของน้องนนท์นะคะ
สวัสดีครับ
อืม
ก็จะขอสากกล้อง
อัน
ใส่พิเศษพี่น้อง
ทุกรอบมาแล้วเพื่อนเป็นผู้แต่งตัวให้นุซี่กำลังแต่งค่ะพี่น้อง
เอาดู
เดี๋ยวหนึ่งประทัดแล้วแล้วก็แต่งมากกันคือกันนี่แหละ เฮ้ยขามาลบ เอานี่เรามาอะไรกัน เรามาทำอะไรหรือ รักโยมเลยค่ะพี่น้องรักโยม รักโยม
สวัสดีค่ะ น้องมีกรอบนะคะ สาวงามล้มลงจ้า
สาวงามร่มทรง
สาวงามลงทอง
เอชาแนลค่ะพี่น้องค่ะ
บรรยากาศการนั้นแต่งตัวเนาะค่ะพี่น้องในห้องห้องแต่งตัว
เอากับคนสมัยโบราณ
อย่างนี้
เป็นคนสมัยโบราณ
รอชมการแสดงบนเวทีของเรานะคะกับนูซี่ว่า สิออกมารูปแบบไหนสิออกมาแบบไหน หัวควันจะคล้องกับพี่น้องเจอกันจ้า ตอนนี้ลงจากเวทีแล้วค่ะพี่น้อง ลงจากเวทีแล้วจ้า กระมวลดีเลยพี่น้องขึ้นแป๊บเดียวห้าประคาสำหรับคนที่ได้เบิ้งห้าบ่
อัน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 ห้องซ้อมอ่ะมันจะเกินสูงบอกก็ยังสิไปเก้าอี้เก้าอี้แล้วก็สิหาไปตู้
เนี่ย
เรียนคือแก ก็ต้องล่างเด้อ
เอา
ไอ้รับดับมันหรอวะ
ฮะ
ไอ้รับดับมันหรอวะ
ได้เลยมันสิหัวแล้วมานี่แม่ก็มันพี่โอ๊ตกับแม่นั่งเมืองกันเบิด อ่านกินหมูกระทะมาสั่นมันรอเบิ้งลูก คือแต่ก็เห็นอย่าง
สวย จะพาเห็นอย่างเนาะแม่ แม่นี่มาดูจังได้ล่ะแม่
ถ่ายวิดีโอกัน
ขึ้นตอนไหนบอกว่าเรียกว่าขึ้นตอนจบอะไรแบบนี้ ขึ้นขึ้นไปค้นหัวซื้อ เหรอ
น้องเอกกับนุชซี่สุดยอดมาจันค่ะ
อันเบ้าอันไม่สิลงไม่สิเบ้า ดูสิว่าอันเบ้าอีหยังเนาะบัดนี้ว่าซั่น ดูสิก็เลยบ่เป็นหยังหรอกเดี๋ยวเบ้าเองเนาะแค่เบ้าน้ำก้น
ถ้ามาเข้าว่าเด็กจะประมาณครับ
กระแสเป็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวพาชมบรรยากาศจนจบงานเลยนะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็เก็บของแล้วนะคะพี่น้องเก็บของแล้วเป็นเวลาเลิกงานนะคะ ทีมงานบ่าวภูไทยก็กำลังเก็บของค่ะพี่น้อง ทีมงานข้างหลังก็กำลังเก็บของค่ะพี่น้อง น้องเอ็มนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝากช่องด้วยนะคะ เอมี่อมเอ็นค่ะ
เฮ็ดแล้วบ่นี่
บอก
โอ้ยเอ็ม
น้องเอ็มอมเอ็นค่ะ ช่องค่ะ
ก็เฮ็ดที่ไหนพอดีเลยติดตามนี่นะ
เอ่อทำพรุ่งนี้ละค่ะน้องเอ็มอมเอ็นนะคะ
น้องน้ำตาลนะคะ เมื่อยบ้านน้องน้ำตาลมานี่
เหนื่อยเหนื่อยทำเต็มที่มาก
ร่องดีอยู่ได้หรอคะมันนี่น้องน้ำตาลร่องร่องร่องดีขึ้นดีดี สวย น้องแต่งชุดสีชมพูขึ้นอยู่พี่น้อง แต่งขึ้นนะคะ
ไปเรียนสุดก่อน
สวยอยู่สวยอยู่จ้า น้องไปเปลี่ยนชุดก่อน โอ้ยอันน้องปอเนาะ เอา
มียังกันหนูสาวหัวสักบันเทิงศิลป์ย่างสะดุดเล็ก เล็กเขาก็ได้สิล่มใส่บ้านเขาพังเบิด
พี่น้องเอ้ยเกิดเป็นเวทีพัง
อยุธยาเขาจบแล้วเราไปตัวสูตรอหย่าง
ลมใส่เวทีของหันละ ลมตีร่างกายเลยเอามือแบบดึงไว้นะพี่น้อง นะคะ บรรยากาศหลังจบไลฟ์เนาะค่ะพี่น้องหลังจบไลฟ์ จากนี้ก็จะไปรับประทานอาหารกันนะคะก็จะได้กินข้าวด้วยนะคะพี่น้องไลฟ์สดแต่ละเทือกอะตีหนึ่งตีสองก็จะได้กินข้าวกันเนาะ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องไอเดชาแนลด้วยนะคะ
บอก
เอาคือสิบอที่ล้าง โอ้ยถึงวันนี้ไม่ได้คู่กันแต่ก็คิดถึงอยู่นะ
ก็สวย
จ้าเฮ็ดยังมันนี่แมนโชว์ซื้อเนาะ
อืมช่วยคือ
เอกเอกอะโชว์แบบแป๊บเดียวประมาณสามนาทีจะไหม
ถึกดาน้ำถึกเบน่ะ
มันบอกอืม
เบน่ะ โอ้ยเขาเจ็บ
ค่ะสำหรับ โอ้ยโอ้ยตัวเอง สำหรับคลิปวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเอเล่ชาแนลด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ทุกชาแนลด้วยนะคะ